จบไปแล้วครับผมกับสามเพลงครับ ที่เพิ่งจบไปนี้นะฮะชาตินี้พอจากโอปะวีนะครับผมแล้วก็มีไปหาธรรมนะครับ ของโบกี้ไลออนนะครับแล้วก็สุดท้ายครับผมวัดปะละเทสมีของ โฟร์อีฟ ครับกลับเข้าสู่ในช่วงที่สองนี้นะครับผมกับครึ่งชั่วโมงแรกผ่านเพิ่งผ่านไปต่อมาในครึ่งชั่วโมงหลังของชั่วโมงแรกแล้วนะฮะอ่ะ มาถึงช่วงนี้ครับผมเป็นช่วงของข่าวของวงการเพลงครับเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะเห็นใน teaser ปล่อยกันมาเยอะแยะมากมายนะผมกับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ครับที่เพิ่งปล่อย concept teaser ตัวแรกของเพลงใหม่ครับผมดีอะ เปิดให้แฟนๆโหวต โหวตและเลือกซีนที่ชอบด้วยนะฮะ โดยเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาครับผมวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะฮะก็ได้ปล่อยคลิปวิดีโอ concept teaser นะครับตัวแรก ของเพลงใหม่ดีอะ ออกมาให้แฟนๆรับชมกันแล้วผ่านทาง YouTube ของทางช่อง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับซึ่งปล่อยออกมาทั้งหมดสาม type ให้แฟนๆติดตามกันซึ่งใน concept teaser ตัวแรกนี้แฟนๆก็จะได้เห็นความน่ารักสดใสของสองสาวก็คือโมบายกับแก้วนั่นเอง อ่าต่อมาแล้วนอกจากนี้ครับผมทาง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Official Facebook ครับได้ระบุว่ามีกิจกรรมเปิดโหวตให้ที่ที่จะทำให้แฟนๆนะผมมีส่วนร่วมกับมิวสิกวิดีโอนี้ด้วย นะครับโดยการเลือกซีนที่ชื่นชอบ ที่มีอยู่ในมิวสิกวิดีโอเพลงดีอะนะครับ โดยเปิดให้แฟนๆโหวตกันตั้งแต่วันที่สิบห้าตอนบ่ายสองสิ้นสุดการโหวตก็คือ เพิ่งผ่านมาเลยเมื่อวานนี้เองครับผมวันที่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะตอนบ่ายโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับผม
ว้าว
ซึ่งรายละเอียด นะครับผมต่างๆสามารถติดตามได้ทาง บี เค โฟร์ตี้เอท Facebook นะครับแกะว้าวได้ปลอมมากนะครับ
สุดยอดไปเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับ
แหมกว่าจะมานะครับผมอ้าวข่าวข่าวนี้ต่อเลยเนาะหลังจากที่ บี เค โฟร์ตี้เอท นะครับผมได้ปล่อย concept teaser ตัวแรกนะฮะออกมานะครับแฟนๆก็พูดถึงกันอย่างมากมายบน Twitter โดย แฮชแท็ก ดี อาร์ เอ็ม วี Teaser นะครับผมติดเทรนด์บน Twitter ไปแบบ เยอะแยะถล่มทลายเลยนะทั้งนี้นะครับผมสามารถรับชม concept teaser ได้ ทั้งสาม type เลยนะฮะ ใน YouTube ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเองครับ
ครับข่าวที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเราอยู่ประเทศไทยกันนะครับ เราเพ่นไปเกาหลีใต้บ้างนะครับ
ครับ
กับ เอ็น ซี ที Dream ครับ สร้างสถิติใหม่ให้กับค่าย เอส เอ็ม Entertainment ครับ ด้วยยอดขายอัลบั้มสูงสุดในสัปดาห์แรกนะครับผม เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ เอ็น ซี ที Dream วงบอยแบนด์เกาหลีชื่อดังนะครับ ได้สร้างสถิติใหม่ให้กับค่าย เอส เอ็ม Entertainment ด้วยยอดขายสูงสุดในสัปดาห์แรกนะครับผม โดยมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าอัลบั้มเต็มชุดแรกนะครับ Hot Sauce นะครับ หรือซอสเผ็ดนะครับ กูจะไปทำไม
ครับผม ระวังนะระวังนะระวังทัวร์ลงไม่กูไม่รู้ด้วยนะ
เออ ไม่ลงหรอก เราแค่แปลเฉยๆ
อืม
ของวงของวงบอยแบนด์ เอ็น ซี ที Dream ครับ ได้ทำยอดขายอัลบั้มได้กว่า แปดแสนหกหมื่นแปดพัน อัลบั้มเลยนะครับผม ซึ่งเป็นสถิติยอดขายที่สูงที่สุดในค่ายช่วงห้าวันแรกของการจำหน่ายด้วยนะครับ
โอ้โห
โดยทำลายสถิติเดิมคือ Don't Mess Up My Table ของวง เอ็กโซ นะครับ ที่ทำยอดขายได้ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่น อัลบั้มในสัปดาห์แรกนะครับ
อืม
อ่ะ ต่อนะครับ ทั้งนี้ครับ หาก หากนับยอดขายอัลบั้มในสัปดาห์แรกของศิลปิน K-pop ทั้งหมดแล้ว อัลบั้ม First ของ เอ็น ซี ที จะอยู่ในอันดับที่เจ็ดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอ็น ซี ที Dream นะครับ ที่สามารถทำลายสถิติได้นะครับผม ข่าวต่อไปครับ
อ้าว และสุดท้ายนะผมของช่วงนี้นะฮะก็คือส่งต่อพลังบวกครับผมวง Power Pat ครับ แต่งเพลงพลังให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ครับผม โดยที่ในช่วงนี้นะผมเป็นอยู่ในช่วงของภาวะที่คนไทยต้องต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตต่างๆนะผมในช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ วง Power Pat ผมเลย แต่งเพลงครับผมเพื่อส่งต่อกำลังใจที่เป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ทั้งแพทย์พยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะผมในการปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ จึงขอมีส่วนร่วมว่าผมส่งต่อพลังบวกในการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ครับผมผ่านบทเพลงพลัง ที่ ฝั่งของพี่แพทนะครับผม Power Pat นะฮะแต่งเนื้อร้องและทำดนตรีร่วมกันกับสมาชิกวง Power Pat นะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของ Power Pat ในหลาย เกือบยี่สิบ
อืม
ปีได้เลยมั้ง
ใช่
หลังจากที่ถูกจับกุมไปนะครับ ในข้อหาเรื่องของยาเสพติดนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็กลับตัวกลับใจได้แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาสร้างผลงานให้กับเราอดีต อ่า แฟนคลับในอดีตรวมถึงในปัจจุบันด้วยนะครับ
ครับ ก็ อย่างที่บอกนะฮะว่าเพลงนี้เนี่ยชื่อว่าพลังเนาะ โดยที่ก็เพราะวงของวงเนี้ยชื่อวงว่า Power Pat โดยคำว่า Power แปลก็คือพลังเนาะ ทางวง Power Pat ก็เลย จะอยากจะส่งพลังบวกพลังงานดีๆ ให้กับคนที่ได้ฟังเพลงนี้อาจจะไม่ใช่แค่บุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นอาจจะเป็นใครก็ได้ที่เขากำลังรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อกับภาระหน้าที่ในปัจจุบันนะครับผมที่ทำแล้วรู้สึกเดียวดายหรือต้องการกำลังใจเพลงนี้สามารถมอบกำลังใจให้กับทุกคนได้ครับ โดยทางคุณแพทเองเองนะครับผมแต่งเองทำโปรดิวทำโปรดิวเซอร์เอง แล้วก็เพื่อนในสมาชิกทุกคนก็มาช่วยกันนะครับ ทางวง Power Pat ก็เป็นตัวแทนของศิลปินค่ายข้าวสารนะครับ ในการส่งต่อกำลังใจความรู้สึกดีๆให้ทีมแพทย์พยาบาลนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ทางวง Power Pat ภูมิใจมากนะครับผมที่ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับผมโดย มาร่วมรับพลังดีๆจากวง Power Pat นะครับผมได้แล้วทาง YouTube ข้าวสาร Entertainment นะครับผมหรือ facebook dot com slash comeback project นะฮะอ้าวจบไปแล้วกับสามข่าวในวงการเพลงของวันนี้นะครับ
ครับ
เปิดกันต่อกับสามเพลงเนาะ
ครับ
เริ่มจากเพลงแรกครับผมเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนจาก
ครับ
Tilly Birds featuring กับมิลลิครับแล้วก็มีปัญหาปรึกษาดาวจาก Serious Bacon แล้วก็รู้ได้แล้วไหมจากส้มมารี
ครับ ไม่รู้อะครับ
และ ก็ไม่รู้ก็เรื่องของคุณครับเอ้า เดี๋ยว เจอกันอีกที ช่วงหน้าช่วงหน้าเป็นข่าวสารของทางวงการภาพยนตร์แล้วนะฮะดูซิว่ามีอะไรอัปเดตใหม่มาใหม่ๆบ้างนะครับผมดูซิว่าหนังจะกลับมาบูมได้อีกครั้งหนึ่งไหม นะครับกับผมดีเจเปเล่ครับ
และผมดีเจบีที่นี่ Fill Radio ครับ
ครับ อ่ะ กลับมาแล้วฮะเพิ่งจบไปกับสามเพลงที่เพิ่งผ่านไปนะผมเริ่มจากรู้ได้แล้วไหมของส้มมารีครับ มีปัญหาปรึกษาดาของซีเรียสเบคอนนะครับผมแล้วก็ เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนจาก Tilly Birds และ มิลลิครับ เอาละ วันนี้เรายังเป็น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของข่าว ของวงการภาพยนตร์นะครับผม ดูซิว่าข่าวอะไร จากไหนมาแรงกันบ้างมา เริ่มจากข่าวแรกครับผมเปิดโฉม บักแตงโม ไม่ใช่เพลงแต่อย่างใด แต่นี่คือหนังตลกเรื่องสุดท้ายของ ตลกระดับปรมาจารย์ทั้งสองท่านนะก็คือพี่โรเบิร์ตสายควันและก็นักคอมชวนชื่นนะครับผม นับว่าเป็นการสูญเสียบุคลากรแวดวง ตลกนะฮะวงการบันเทิงที่เคารพนับถือไล่เลี่ยกันถึงสองคนนะผมที่ต่างก็มีผลงานที่โดดเด่นบนทางหน้าจอโทรทัศน์หรือหน้าหน้าจอหนังใหญ่อยู่เรื่อยๆนั่นคือโรเบิร์ตสายควันและนักคอมชวนชื่นนะครับ ที่ต่างจากไปด้วยอาการล้มป่วยเหมือนกันนะผมและเพื่อเป็นการรำลึกถึงพวกเขานะผมพระนครฟิล์มจึงได้ทำการปล่อยภาพและโปสเตอร์แรกของผลงาน เรื่องทิ้งท้ายของทั้งสองดาวตลกมาให้แฟนๆได้ดูเพื่อให้หายคิดถึงกันนะฮะนั่นคือเรื่องบักแตงโม จนจะกลายเป็นผลงานสุดท้ายของโรเบิร์ตสายควันและนักคอมชวนชื่นนะผมที่พวกเขาได้ถ่ายทำเสร็จสิ้นเอาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะช่วงต้นปีสองห้าหกสามก่อนที่ทั้งสองจะ
ว้าว
จะจากไปอย่างกระทันหันนะครับผมว้าวได้ปลอมอีกแล้วนะฮะ
กูกูไม่ว้าวแล้ว
โดยเป็นหนังตลกเฮฮาสไตล์ของค่ายนี้นะฮะโดยเบื้องต้นยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ออกมาแต่ก็พอจะทราบว่ามีนักแสดงใครหรือแสดงที่เป็นใครกันบ้างนะ ที่จะปรากฏตัวอยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับเบื้องต้นทราบว่าก้องห้วยไร่ครับ จะมารับบทเป็นเศรษฐีหนุ่ม ที่คนร้ายหมายจะปองร้ายนะฮะเขาจึงต้องแอบปลอมตัวมาปิดบังความร่ำรวยของตัวเองเพื่อไม่ให้กลายเป็นภัยถึงตัวจึงตัดสินใจกลายเป็นหนุ่มชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับผม ที่ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรใดๆเลย จากภาพและโปสเตอร์นะครับ ที่ปล่อยออกมายังพบอีกว่านอกจากนักแสดงสามคนที่กล่าวมานั้นยังสมทบด้วยนักร้องสาวรุ่นใหญ่อาภาพรนครสวรรค์ตั๊กสิริพรสุนารีราชสีมาร่วมด้วยสิริอมรอ่อนคูณ หรือฟิฟิล์มนางเอกสาวสวยจากตระกูลไทยบ้านนะฮะ จากภาพยนตร์ตระกูลไทยบ้านนะครับ โดยเป็นผลงานการแสดงการกำกับของทิติพงษ์ใช้สติ จากหนังตลกนโบโอเค นะครับ เบื้องต้นมีคิวฉายวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ข่าวที่สองครับ ไวเหมือนโซนิกครับผมตอนนี้มีการอัปเดตแล้วนะฮะเรื่องของ
มาแล้ว
Sonic the Hedgehog สอง เดี๋ยวข่าวสองกูก็ได้มาคือข่าวสาวให้แกเลยอะ
เอ้า
ข่าวสาวให้แกเลย
นี่นะครับเป็นการไม่ได้บีบล่วงหน้านะครับ
ครับผมไม่ได้บีบล่วงหน้า ซึ่งตอนนี้ปิดกล้องถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ยังเพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะฮะตอนแรกนั้นในโลกของภาพยนตร์ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายเท่าไหร่นักหรอกครับ ภาพยนตร์เรื่องท้ายๆที่จะเข้าฉายก่อนที่โรงภาพยนตร์ทั้งหลายจะปิดตัวลงชั่วคราว และสามารถสร้างความสำเร็จได้เป็นที่น่าพึงพอใจก็คือภาพยนตร์เรื่อง Sonic the Hedgehog
ทานุกิ
ที่เนรมิต เจ้าเม่นสายฟ้านะครับผมจากฉบับเกมนะครับ
อ้าวไม่ใช่ทานุกิเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทานุกิเฮ้ย ให้แกมาเป็นภาพยนตร์ live action นะครับ และ จากความสำเร็จนั่นเองนะครับทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีภาคต่อมาตามมานะครับหลังจากที่มีภาพเบื้องหลังออกมา แสดงให้เห็นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีภาคต่อ แน่นอนนะสำหรับ Sonic the Hedgehog นะครับ กำลังเดินหน้าถ่ายทำแล้วตอนนี้ก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมจากเจฟ ฟาวเลอร์ ผู้กำกับภาพยนตร์ที่ออกมาโพสต์ภาพและข้อความผ่านทาง
ว้าว
Twitter ว่าตอนนี้ภาพยนตร์ได้ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โว้โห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 
จากภาพเบื้องหลังในกองถ่ายนะฮะที่หลุดออกมาจะทำ ทำให้เราเห็นว่าภาคสองนี้นอกเหนือจากโซนิกแล้วเราจะได้เห็นสมาชิกใหม่ที่มาร่วมทีมอีกสองตัวนั่นก็คือเทล
ใครวะ
จิ้งจอกสองหางไอเทลอะ
อ๋อ
ที่ปรากฏตัวในฉากท้ายเครดิตของภาพยนตร์ภาคแรกในขณะที่อีกตัวนั้นจะเป็นนัคเคิล
Do you know that way?
เดเวเดเวเดเว
<laughs>
ไม่ใช่
Do you know that way?
ไม่ใช่ ใช่ว่าไม่ใช่นะ เออเม่นสีแดงคู่ปรับตลอดกาลของโซนิกครับผมนอกเหนือ
Do you know that way?
และนอกเหนือไปเดเวเดอะไรเนี่ย แล้วก็นอกเหนือนอกเหนือจากนั้นนะครับผมก็จะมีด็อกเตอร์โรบโรโบนิกโรบอนิก ที่ในภาคแรกเราได้เห็นเขาถูกส่งไปยังดาวที่เต็มไปด้วยเห็ดยักษ์นะครับผมซึ่งถ้าสังเกตในภาพนะฮะผู้กำกับได้อัปเดตมาให้ดูกันข้างบนนะครับ ข้างหลังของเขามีดงเห็ดยักษ์อยู่นั่นเองนะครับผมน่าสนใจ ซึ่งน่าสนใจทีเดียวนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ วางฉายกำหนดฉายแล้วผมคือปีหน้า
อ่ะ
ช่วงประมาณเมษายนนะครับ
ค่ะ
อ่ะข่าวสุดท้ายครับ
ค่ะ
อืม
สักครู่นะครับ อ่าข่าวสุดท้ายนะครับ มาเวลงานเข้าครับ จีนอาจลงดาบแบน
อืม
ชางฉี พ่วง Eternal สั่งไม่ให้ฉายครับ
อืม
หนึ่งสิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องยอมรับเลยก็คือประเทศจีนครับ คือหนึ่งในตลาดภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ภาพยนตร์แต่ละเรื่องสามารถกวาดรายได้ถล่มทลายในประเทศจีนและถูกเข็นให้สร้างภาคต่อมาได้ โดยร่วมทุนกับบริษัทจีน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันการควบคุมการเผยแพร่ภาพยนตร์ในประเทศนี้ก็มีความเข้มข้นสูงมากนะครับ
อืม
หากภาพยนตร์มีเนื้อหาที่ขัดต่อแนวทางปฏิบัติของพวกเขา หากต้องการจะฉายก็ต้องตัดเนื้อหาส่วนนั้นออกไปหรือที่ร้ายแรงกว่านั้น อาจถูกแบนเลยก็ได้นะครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้มาเวลกำลังจะต้องคิดทางออกให้กับเรื่องนี้แล้ว นะ หลังจากที่ผ่านมาครับภาพยนตร์เรื่องภาพยนตร์ของ Marvel Studio คือหนึ่งในผลงานของกลุ่มภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงมากในประเทศจีนครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ต้องกำลังสั่นคลอนครับ เพราะข้อมูลล่าสุดถูกเปิดเผยออกมาทางเว็บไซต์ Variety ที่ได้รับรายงานว่าช่อง ซี ซี ที วี หก นะครับที่คอยรายงานข่าวของภาพยนตร์ที่ได้รายงานเกี่ยวกับภาพยนตร์ในเฟสที่สี่ของ Marvel Comic Universe หรือ เอ็ม ซี ยู นะครับ แต่พวกเขาเลือกที่จะรายงานเพียงแค่แปดเรื่องจากสิบเรื่องครับ
อืม
โดยไม่พูดถึงภาพยนตร์อย่าง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ส่วนเรื่องก็คือ Eternal นะครับ อย่างไรก็ตามครับยังไม่มีการยืนยันว่าสองภาพยนตร์สองภาพยนตร์นี้ครับจะไม่สามารถฉายในประเทศจีนได้นะครับ
ครับ
แต่ช่อง ซี ซี ที วี หก นี้ คือสำนักข่าวที่อยู่ภายใต้หน่วยงานที่คอยดูแลและควบคุมสื่อบันเทิงในประเทศจีน ที่จะเป็นตัวอันตัดสินว่าภาพยนตร์เรื่องไหนจะสามารถเข้าฉายในประเทศนี้ได้ แต่ก็ใช่ว่าเรื่องนี้จะไม่มีมูลนะครับ เพราะตัวผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง
อืม
Eternal อย่างโคลอี้เจานะครับ นั้นก็ได้มีประเด็นเกี่ยวกับประเทศจีนอยู่พอสมควรจากการที่เธอได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อน
อืม อืม
นะครับ ทำให้ประเทศจีนตัดสินใจที่จะไม่พูดถึงรวมถึงลบข้อมูลการค้นหาที่เธอสามารถไปคว้ารางวัลออสการ์จากภาพยนตร์เรื่อง Nomadland ได้นะครับ ส่วน Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ครับ อันนั้นคือความน่าสงสัยครับ เพราะนี่คือภาพยนตร์ที่มีการอ้างอิงถึงวัฒนธรรมจีนอยู่เยอะมาก แถมตัวละครส่วนใหญ่ก็ยังเป็นชาวเอเชียด้วยครับ คงต้องเป็นเรื่องที่ติดตามกันต่อไปแล้วว่าท้ายสุดแล้วจะผลออกมาเป็นอย่างไรครับ โดยชางฉีวางกำหนดฉายไว้ที่ สอง กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
อ่ะ
ส่วนหลังจากนั้นก็จะเป็นการขาย
โอเค
M Pass นะครับ ซึ่งกูไม่ขายนะครับ
ครับผม เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่เนื้อหาข่าวของเรานะครับผม อ้าว
ครับ
เดี๋ยวเข้าสู่ สามเพลงต่อไปนะครับ
ครับผม
สามเพลงต่อไปครับผม เริ่มจากเพลงแรกครับผม เพลงใหม่เลยของแหนมรณเดชครับผม เพลงหนักใจครับ แล้วก็ต่อมาครับผมเพลง
หนักใจหนักใจจริง ๆ
หนักใจจริงๆรอหนูไม่อะไรเนี่ย
ลอลิงไม่มี
โคละอันไม่ใช่ เออ เอ้า แล้วก็มีเก็บไว้ในใจไม่พอครับผม ไมอาร่า ฟีเจอริงวงกับวง Three Man Down นะครับผม
เอาก็ไม่กงเก็บ ไง
ถุยไม่ใช่สิ เออ แล้วก็ลืมว่าต้องลืมครับผม เจ้าพ่อเพลงย้อนแย้งนะฮะ จาก Getsunova ครับ
นะครับ เดี๋ยวนะ อีกแล้วเหรอ
จบสามเพลงนี้ เดี๋ยวกลับ จบสามเพลงนี้ เดี๋ยวกลับมาในช่วงของข่าววงการเกมครับ กับ Fill Recommend กับผม ดีเจ Pelay ครับ
และผมดีเจพีทครับ และที่นี่คือ Fill Radio ครับ กลับเข้าสู่ Fill Recommend นะครับ ในเบรกที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
ครับ
ไม่ได้จำนะครับ
ครับ
กับผมดีเจพีทและดีเจเปเล่ที่ไปอู้งานอยู่นะครับ
ครับผม โอ้
แม่งไม่เถียงด้วย
จบไปกับเมื่อกี้ จบไปเมื่อกี้ได้ผมสามเพลงนะฮะ ก็คือลืมว่าต้องลืม ของ Getsunova ครับผม เก็บไว้ในใจก็ไม่พอครับผม ของ Mayara featuring กับ Three Man Down แล้วก็หนักใจของแหนมรณเดชครับ อ่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของข่าวสารวงการ เกมเนาะ
Gaming News ครับ ข่าวแรกครับ Google ย้ำชัดครับ Stadia ยังอยู่ดีครับ หลังมีข่าวพนักงานลาออกมาเป็นระยะระยะนะครับ ช่วงหลังที่ผ่านมาครับ Stadia แพลตฟอร์มสำหรับเล่นเกมผ่านระบบคลาวด์ของ Google นั้นไม่ค่อยมีข่าวสู้สู้ดีนักนะครับ จากการลาออกของพนักงานโปรไฟล์ดีมากมายอย่างเจฟเรมอนหัวหน้าสตูดิโอรองประธานอย่างจอห์นจัสติสรวมไปถึงทีมงานมือดี หก คนที่ย้ายไปอยู่สตูดิโอน้องใหม่อย่าง Haven แล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับจากการสัมภาษณ์ล่าสุดโดยสื่อ Game Industry ครับทางด้านเนส เอเฮิร์นนะครับหัวหน้าฝ่ายการตลาดของทีมพัฒนาก็ออกมาบอกว่า Stadia คงอยู่ดีครับและมีแผนจะปล่อยมากกว่า หนึ่งร้อย เกมใหม่ในแพลตฟอร์มในปีนี้นะครับ ปัจจุบันครับโซฟพรีมิงครับผู้ที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าของ Stadia ณขณะนี้ครับโดยดูเหมือนว่าเขาจะหันหัวเรือให้เน้นมาที่ Stadia Maker มากขึ้นหลังเปิดตัวไปเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อช่วยให้ผู้พัฒนารายย่อยสามารถมาขายเพลงเกมได้ด้วยตัวเองต่อไปนะครับ เราจะต้องรอชมทิศทาง Stadia กันอีกครั้งหนึ่งอย่างที่เอเฮิร์นกล่าวไว้นะครับ ว่าจะกลับมาอยู่ในจุดที่ตลาดให้การยอมรับได้หรือไม่กับแนวทางใหม่ที่จะไม่ได้มีแค่ผลงานเกม แต่แผนกพัฒนาเกมของตนอีกต่อไปนะครับผมขายสองนะครับ ไวไปละ
ข่าวที่สองครับ โอ้ก็ก็ไวดีก็ไวดีก็โอเคอยู่เอ้า
ขายสองครับ mod บุ
มา
mod มุมมองคนที่สามของ Resident Evil
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ ยว <laughs> กูไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงค่อยพูดข่าวสุดท้ายเลย
อ๋อแล้ว
ขายสองครับ mod มุมมองบุคคลที่สามของ Resident Evil Village ครับเผยให้เห็นว่าโมทางของเดียวไม่มีหัว ผีหลอก
สยองเลย
นักมอดนามว่า Fluffy Quack นะครับ ได้สร้างมอดของบุคคลที่สามของ Resident Evil Village ขึ้นมาโดยและเผยแพร่วิดีโอผ่าน YouTube เพื่อให้เห็นว่าโมเดลตัวละครของ Ethan Winters ในเกมนั้นไม่มีหัว แล้วมันมองเห็นได้ไงวะ
เอาไว้แปะกล้องหรือเปล่า
เฮ้อกล้องก็ไม่มี
My God
มอดนี้อยู่ในขั้นตอนการสร้างครับ จึงยังไม่มีการเผยแพร่ออกมานะครับ โดยยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่พอสมควรจากการที่ทานมองไปผิดทิศผิดทางไม่ว่าไม่มีหัว ในขณะที่กำลังยิงปืนอยู่บางครั้งมุมกล้องก็ถูกสลับกลับไปเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งและบางครั้งตัวผู้เล่นก็ไม่สามารถเช็คสิ่งของได้อย่างที่ควรนะครับ อย่างไรก็ตามครับตามที่โมเดลของอีธานไม่มีหัวนะครับ
อืม
ไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติครับ หรือเป็นความบกพร่องของทีมงาน เพราะว่าตัวเกมตั้งใจจะทำมาให้เพื่อให้เล่นแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งเท่านั้นอยู่แล้ว ซึ่งเป็นกรณีที่คล้ายคลึงกับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ
อือฮึ
ที่หากใช้ mod เพื่อเปลี่ยนมุมกล้องให้มาเห็นตัวละครแล้วก็จะพบว่าท่าวิ่งท่ากระโดดนั้นไม่ได้เป็นธรรมชาติเช่นกัน ปัจจุบันครับ Resident Evil Village ออกวางจำหน่ายแล้วทั้งบน
อืม
พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series X S และ Google Stadia ครับ ส่วน Nintendo Switch อย่าหาทำนะครับ
ครับ
ซึ่งสำหรับใครที่เล่นจบนะครับ และกำลังมองหาสรุปเนื้อเรื่องเพื่อตกตะกอนความคิดอยู่ก็สามารถตามไปบทความอ่านบทความของ Gaming Dose กันได้นะครับ หรือ Online Station กันได้นะครับ ผมสำหรับเกม Resident Evil Village นะครับ ก็สำหรับใครสนใจครับสามารถซื้อได้ผ่าน
อ้าว
Steam นะครับ หรือผ่าน PlayStation Store นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากเนาะ ถ้ายิ่งซื้อเป็นแพ็คยิ่งราคาคุ้มค่านะครับ
อืม
โดยเฉพาะแพ็คภาคเจ็ดรวมกับภาค Village คุณจะเล่นเนื้อเรื่องของ Ethan Winters ตั้งแต่ต้นยันปลายเลยนะครับผม
อ่ะฮะครับอ้าวข่าวสุดท้ายครับผม เออนี่โอ้โหเอาคำยากมาให้กูด้วย
อ่าไม่ออกก็บอกมาเด้
เอออ่านไม่ออก
อ่า ยูนิคครับ
Unique อ๋อ Unique Studio ครับผมทีมผู้สร้าง Timeline ครับปล่อยวิดีโอบอกใบ้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่จะเผยโฉมออกมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ โดยทาง Unique Studio ทีมพัฒนาเกมสัญชาติไทยผู้เป็นเจ้าของผลงานเลื่องชื่ออย่าง Timeline
ว้าว
ปล่อยวิดีโอล่าสุดผ่านทาง Facebook Page ของเกมครับ เพื่อให้เห็นถึงโลโก้ปริศนา
อู้หู
สี่ สไตล์ครับ พร้อมกับ
ยอดไปเลย
สี่ เพลงประกอบนะครับผมในโทนที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งนี่นะครับผมอาจจะเป็นการบ่งบอกใบ้บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะมานะฮะ โดยในท้ายวิดีโอก็ยังระบุถึง ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ห้า สองหนึ่ง ก็คือ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสองศูนย์สองหนึ่ง เอาไว้ด้วยนะผม ตรงกับวันครบรอบ หนึ่ง ปีในการวางจำหน่ายเกม Timeline ซึ่งคาดว่าเราจะได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับ ทั้งนี้ก็มีข้อมูลสังเกตว่าสำหรับโลโก้แรกนั้น เลือกใช้โทนสีที่บ่งบอกถึงเกม Timeline อย่าง อย่างจะชัดเจนนะ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งหากพิจารณาให้ถี่ถ้วนแล้วนะครับ ที่ปรากฏอยู่เป็นพื้นหลังของภาพปกเกมเลยนั่นเอง ขณะที่สามโลโก้ที่เหลือครับผมมาในสไตล์แปลกใหม่ครับ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ จึงน่าสนใจอย่างยิ่งว่า อีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้เนี่ยทางทีมงานจะเปิดเผยอะไรออกมาให้เหล่าเกมเมอร์ได้รับชมกันนะฮะ ข้อมูลที่มาจากไทม์ไลน์ Facebook Fanpage นะครับ อ้าว แหมเรานี่ก็รัวกันมากเลยนะ แป๊บๆนี่จบช่วง Gaming News แล้วนะฮะ
ครับก็เดี๋ยวเตรียมฟังครับสามเพลงถัดไปนะครับมีสองเพลงถัดไปนะครับหลังช่วงนี้นะครับ
สอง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 
เพลงแรกนะครับไม่ใช่ไม่รู้สึกนะครับของทอมอิสรานะครับและอีกเพลงนะครับเจอแต่คนใจร้ายนะครับของลิปตาฟีดอิงวรันอีกแล้วเหรอ
สอง ใช่ สองเพลงเลย เอ้าแล้วเดี๋ยวกลับมาครับผมหลังจากจบสองเพลงนี้ก็เจอกันกับชาร์ตสิบอันดับของ Spotify ครับผมในช่วงหน้ากับ Fill Recommend พบกับผม ดีเจไปเลยครับ
แต่ผมดีเจพี่ครับกับ Fill Radio ครับ
อ่ะกลับมาแล้วผมกับ Fill Recommend ครับในรอบในช่วงนี้นะฮะ กับสิบอันดับเพลง ในชาร์ต Spotify ประจำสัปดาห์นี้นะครับอ่ะ สิบอันดับนี้นะครับ เริ่มที่ อันแรกเลย อันดับที่สิบครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะตกมาอยู่อันดับ ที่สิบแล้วนะครับผมตกจากเก้านะครับผมเพลงสองใจเพลงประกอบละครวันทองจาก ดาเอนโดฟินครับ ยอดอยู่ที่ นะสี่หมื่น สาม สี่หมื่นสามร้อยแปดสิบเก้านะครับ ต่อมาครับผมเพลง Hot Sauce จาก เอ็น ซี ที Dream ครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนี้ก็ เอ่อ New Entry ครับเข้ามาใหม่ครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ด ครับ ต่อมาครับผมอันดับต่อมาอันดับที่แปดครับจากสัปดาห์ที่แล้วคงที่นะครับผมสายตาหลอกกันไม่ได้นะครับผม จากอิงค์วรันธรครับ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับต่อมาเพลงต่อมาครับผมอันดับที่เจ็ดครับหยอกหยอกจากลูสครับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ครับอันดับที่หกครับก็ สลับกันอันดับที่ห้าตกมาจากอันดับห้านะครับผม เพลง Peach Peaches นะครับผม จาก Justin Bieber featuring กับ Daniel Caesar กับ Evian นะครับ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครับ อันดับที่ห้าครับขึ้นมาจากอันดับที่หกครับสลับกันนะฮะ Leave the Door Open ครับ Bruno Mars Anderson .Paak แล้วก็ Silk Sonic ครับ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบแปด ครับ อันดับที่สี่อันดับที่สามอันดับที่สองอันดับที่หนึ่งคงที่นะครับผมอันดับที่สี่ก่อนนะฮะแปะหัวใจครับผมเจ้านายกับจูเน่ครับ ห้าหมื่น เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบแปด ครับ อันดับที่สามครับรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว Safe Zone ครับจาก แปลรักฉันด้วยใจเธอครับผม ของบิลกิน featuring กับ พี พี Grid นะครับ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปด ครับอันดับที่สองครับวัดประหลัด Test Me จากวง โฟร์อีฟ ครับ หกหมื่นสี่สิบเจ็ด นะฮะ และก็อันดับที่หนึ่งครับก็คงที่เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน จาก Tilly Birds featuring กับฟิลลี่ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ทั้งหมดนี้เป็นจำนวนครั้งในการฟังนะครับผมก็ อย่างที่บอกกันไป ว่า ตอนนี้ อันดับยังมีการสลับสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะฮะติดตามฟังได้ใน Spotify นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังทุกสัปดาห์อย่าง นี้แหละครับ ต่อมาผมช่วงช่วงถัดมาผมเดี๋ยวเจอกันอีกสองเพลงครับ เป็นเพลงที่อยู่ในสิบอันดับนี่แหละเราเปิดอะไรไปแล้วบ้างนะเราเปิด วัดประหละไปแล้วเปิดเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนไปแล้ว
อ่ะวัดปะล่ะวัดปะล่ะอ่ะวัดเปล่า
วัดอะไรวัดอะไรวัดอะไร
What do you mean
อ่ะกูไปแล้ว หลวงพ่อจะตินกูมาอีกแล้วมา
ว่าจะติง
เอ้าสองเพลงนะครับผมเราจะหยิบอันดับที่เจ็ดมาก่อนนะฮะหยอกหยอกจากลุสครับแล้วก็อันดับที่สามครับรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
ผมน้ำหน้า
Safe Zone จาก แปลรักฉันด้วยใจเธอ บิลกิน featuring พี พี กริดจบสองเพลงนี้เดี๋ยวกลับมากับช่วงสุดท้ายของ Fill Recommend กับผม ดีเจเปเล่ครับ
แล้วผมดีเจพีท
อ่ะ จบไปแล้วครับผมกับสองเพลงนะครับผมนั่นก็คือหยอกหยอกจากลูส แล้วก็ รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะครับผม จากแปลรักฉันด้วยใจเธอของบิลกินและ พี พี กริดนะครับ เอาละช่วงสุดท้ายตรงนี้นะฮะเหลือเวลาอีกตั้ง ยี่สิบห้านาทีเนี่ย
ปล่อยให้ฟิลคอมเมนต์เอ้ยปล่อยให้ฟิลฟรีสไตล์ไป
เออปล่อยฟรีตายไปเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนพิธีกรแล้ว
อืมใช่ใช่เดี๋ยวฟ้องจะโดนปลดระวางแล้ว
เออมีมีการวางไว้แล้วนะว่าใครว่าใครจะถูกเปลี่ยนนะ
ใช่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 เห็นเขามีงานเยอะไงเขามีงานเยอะไว้
เออ
เนี่ยล่าสุดเนี่ยเห็นเขามีผลงานรายการซิอ่าเกมโชว์ไทยไปหน้าเหมือนจะโดนเปลี่ยนแล้วเหมือนกัน
เออนั่นน่ะสิ แม่บอกได้คำเดียวนะบอกได้นะคนนี้เขางานชุมมากเลยนะงานชุม
เออเขางานชุมมากอะเขาควรพักบ้างเนาะเขาควรพักบ้างแหละ
เยอะมากเลย เขาบ่น เขาบ่นอยู่ตลอดว่าผมเหนื่อยพี่ผมเหนื่อย
เออพักบ้างพักบ้างพักบ้าง
เออเอา
เออ
เดี๋ยวปิดท้ายด้วยนะฮะกับฟิล ปิดท้ายตรงนี้กับเอ่อ Fill Recommend นะฮะส่งต่อให้ฟิลเจป๊อปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟิลฟิลฟรีสไตล์
เดี๋ยวเดี๋ยวเคป๊อปเคป๊อปเมื่อวาน
อ๋อโทษโทษโทษ ฟิลฟรีสไตล์นะครับ เอ้า
วิวฟรีจนตายนะครับ
ครับ เอ้าปะโถ เอ้า ฟิลฟรีสไตล์นะครับ เดี๋ยว พบกับสองเพลงนี้ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะไปพบกับฟิลฟรีสไตล์นะครับ สักครู่เดียวนะครับผม อ่ะ สองเพลงสุดท้ายในชั่วโมงนี้นะครับ เริ่มจากกรีธาแมนของว่านธนกิจครับ และก็สุดท้ายครับ เพราะเธอ เอิร์ธภัทรวี featuring แจนจังครับ พบกันใหม่ใน
ก็สำหรับวันนี้ครับ เราต้อง
วันจันทร์หน้า
ลากันไปก่อนนะครับ จันทร์หน้าไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะมาไหมนะครับ
พบกันใหม่จันทร์หน้า ครับ สำหรับ วันนี้ทางผมดีเจเปเล่ครับ
แล้วผมดีเจพีทครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับผมสำหรับวันนี้ทางเรา Feel Recommend ทาง Fill Radio ตรงนี้ขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้
ก็สำหรับใครที่อยากติดตามเราต่อนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน Good Night Gaming นะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ